สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Into Health Podcast นะคะ Podcast ที่นำเสนอเรื่องสุขภาพดีๆและมีสาระค่ะ วันนี้คุณอยู่กับพลอยนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องการนอนไปแล้วนะคะ แต่มาใน อี พี นี้นะคะ พลอยอยากจะชวนพูดถึงเรื่องการตื่นบ้างนะคะ โดยเฉพาะ morning ritual หรือว่ากิจวัตรประจำวันในยามเช้าของเรานั่นเองค่ะ คือเคยได้ยินไหมคะว่าการเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นยามเช้าที่ดีนะคะ มันจะส่งผลต่อ productivity ระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรซ้ำๆเนี่ย มันจะส่งผลในระยะยาวต่อความสำเร็จของเรา การมีกิจกรรมยามเช้าที่ดีเนี่ย นอกจากที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ย และสุขภาพจิตใจเนี่ยดีแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย การที่มี morning ritual ที่ดีเนี่ยก็ยังมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้คนคนหนึ่งสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยนะคะ เราลองมาจินตนาการดูสิคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเขามีกิจกรรมยามเช้าอะไรบ้างนะคะ เอิ่ม ประเด็นของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องมารู้ทุกอย่างว่าเขาทำอะไร แต่ ประเด็นคืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไร จึงทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมัน นอกจากจะดีกับสุขภาพแล้วเนี่ยมันก็ดีต่อความสำเร็จของเราด้วยในระยะยาวนะคะ กิจวัตรประจำวันยามเช้าที่ดีเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้พลอยได้นำข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอ เอ็น ซี ดอท คอม นะคะ เขาก็ได้รวบรวม บุคคล หก ท่านนะคะ ที่มี morning ritual ที่น่าสนใจนะคะ คนแรกก็คือ โทนี่ โรบินส์ คือเขาคนนี้เป็น Life Coach นะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็น Master of Self Discipline นั่นเอง คนนี้นะคะ เขาก็เคยให้พูด เขาก็เคยได้พูดว่า If you don't have ten spare minutes to work on yourself every morning, then you don't have a life นะคะ ก็คือถ้าเรายังไม่มีเวลาแค่ สิบ นาทีเนี่ยให้กับตัวเองเลย นะคะ เราก็เหมือนกับใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีชีวิตเลยนะคะ ซึ่งของเขาเนี่ย morning ritual ของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกัน ใน morning ritual ของเขาเขาเรียกว่า priming นะคะ part แรกก็คือเป็นการ หายใจหรือว่าเป็น breathing exercise นั่นเองนะคะ ฝึกหายใจตามสไตล์โยคะนะคะ อ่า ก็จะทำทั้งหมด สาม เซต นะคะ อย่างที่สองก็คือพอเขา หลับตาแล้วก็หายใจช้าๆแล้วเนี่ยระหว่างนั้นเขาก็จะ express gratitude นะคะหรือว่ารู้สึกซาบซึ้งซาบซึ้งกับสิ่งที่เขามีอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คือเขาก็จะอธิษฐานนะคะแล้วก็อธิษฐานเพื่อขอสร้างเสริมความแข็งแรงทางด้านจิตใจเพื่อเป็นเหมือนกับเป็น guidance นำทางต่างๆในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ คนที่สองก็คือ Tim Ferriss นะคะคนนี้เป็น American Entrepreneur หรือว่าเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันนั่นเองค่ะคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเคยมีรายการที่สัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทาง ไอ เอ็น ซี เองเนี่ยเขาก็บอกว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากการเลียนแบบบุคคลที่เขาได้สัมภาษณ์นะคะซึ่งกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยคือตื่นนอนเสร็จเขาก็จะจัดเตียงการจัดเตียงเนี่ยเขาให้ความสำคัญในการจัดเตียงโดยที่เขาบอกว่าการจัดเตียงเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการสร้างความสำเร็จเล็กๆในการเริ่มต้นวันเลยนะคะแล้วก็เป็นการทำให้เกิดความภาคภูมิใจด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะเขาจะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีในการนั่งสมาธิและเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าเขาเนี่ยเองใช้ตัวช่วยก็คือแอปพลิเคชันนะคะแอปนี้ก็มีชื่อแอปว่า Headspace นะคะเขาบอกว่าเขาใช้แอปเนี่ยในการที่จะช่วยเขา ในการทำสมาธินะคะหลังจากนั้นเขาก็จะออกกำลังกายเบาๆประมาณสามสิบวินาทีแล้วก็ตามด้วยดื่มน้ำดื่มชาร้อนนะคะแล้วเขาก็จะทำการจดบันทึกหรือว่า journaling ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาบอกว่าการ journaling เนี่ยจะช่วยทำให้เขารู้สึกดีแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่นะคะ คนที่สามค่ะ เป็นผู้หญิงเก่งนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ได้รับการยอมรับเป็นผู้หญิงผิวสีที่มีความสามารถนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากโอปราห์วินฟรีนะคะโอปราห์เนี่ยเขาก็จะมี morning ritual ที่คล้ายๆกับ Ferriss หรือว่าคนที่สองนะคะคือเขาก็จะเริ่มยามเช้าของเขาเนี่ยด้วยการนั่งสมาธินั่นเองค่ะโดยที่เขาจะนั่งสมาธิแล้วก็เขาบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเรามีความหวังแล้วก็มีความสุขสบายใจ เหมือนกับว่าการนั่งสมาธิเนี่ยทำให้เกิดความสุขอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะไปวิ่งบนเทรดมิลก็คือไปออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับหัวใจประมาณสิบห้านาทีนะคะแล้วก็การออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยก็เป็นการเหมือนกับเพิ่ม energy ให้กับโอปราห์ด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะออกไปเดินแล้วก็ฟังเพลงด้วยนะคะหรือบางทีก็อาจจะ เตรียมทำอาหารอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งสำคัญที่โอปราห์เนี่ยทำ เป็นการปิดท้าย morning ritual ของเธอก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทั้งสามคนที่พลอยพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทุกคนจะนั่งสมาธิตอนเช้านั่นเองนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายต่อมานะคะคนที่สี่ค่ะ ก็คือบารักโอบามานั่นเองนะคะ คนนี้พูดไปใครๆก็รู้จักค่ะ เพราะว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่จะเริ่มต้นวันของเขาเนี่ยใน White House นะคะ สองชั่วโมงก่อนที่จะออกไปทำ เอ่อ เขาเรียกว่าออกอีเวนต์ตามตารางที่เขาจัดไว้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ตื่นค่อนข้างเช้านะคะ ก็คือเขาจะตื่นก่อนตีห้าเพื่อที่จะเตรียมตัวทำกิจวัตรประจำวัน โดยที่เขาเนี่ยก็จัดลำดับให้การออกกำลังกายเป็นสิ่งแรกที่เขาจะทำหลังจากตื่นนะคะ และเขาก็ไม่เคยที่จะสกิปนะคะ ทาง ไอ เอ็ม ซี ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ย โอบามาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะ แต่เขาจะเลือกดื่มชาเขียวแทน แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยก็จะพยายามดื่มน้ำเยอะๆ หรือว่าอาจจะดื่มน้ำส้มบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โอบามาเนี่ยเป็นคนที่จะเห็นได้ว่าโอ โอบามาเป็นคนที่ค่อนข้างเฮลตี้มากๆเลย แล้วก็หลังจากที่เขาออกกำลังกายทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ให้อาหารสมองตัวเองโดยการอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ดูข่าว โดยที่หนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านเนี่ยก็คือเป็น The New York Times นะคะ แล้วก็เขาจะดูช่องกีฬาก็คือช่อง อี เอส พี เอ็น นั่นเองค่ะ และคนที่ห้าด้วยกันค่ะ คนนี้ชื่อ โชโควิลลิงค์นะคะ เขาเป็นอดีตหน่วย Navy SEAL Commander นะคะ คนเนี่ยตอนนี้ก็ได้ผันตัวเองเป็นนักเขียนแล้วก็เป็น podcaster นะคะ เขาจะเริ่มต้นยามเช้าของตัวเขาเองเนี่ย โดยการที่เขาจะตื่นตีสี่ครึ่งนะคะ คือด้วยความที่เขาเป็นทหารแล้วก็เป็นหน่วยซีลมาก่อนเนี่ย จะทำให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยนะคะ ก็คือจะตื่นตีสี่ครึ่งแล้วเขาก็ ถึงขั้นที่แบบมีระเบียบวินัยถึงขั้นที่เขาเนี่ยต้องปลุก ด้วยนาฬิกาสามเรือนเลยนะคะ ปลุกตัวเองเพื่อที่จะได้ make sure ว่าเขาเนี่ย stick กับ รูทีนของเขานะคะ แล้วคนนี้นะคะ พอตื่นปุ๊บเนี่ยเขาก็สิ่งแรกที่ทำก็คล้ายๆโอบามาเลยก็คือจะออกกำลังกายนะคะ ไปยิมก็คือไปยกเวท เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งอีกสามสิบนาทีนะคะ และเขาก็จะพยายามทำภารกิจเนี่ยให้เสร็จประมาณหกโมงนะคะ ซึ่งคนเนี่ยจริงๆก็ได้รับการยกย่องแล้วก็เหมือนกับเป็นที่น่าเชื่อถือด้วยว่าเป็นคนที่มีความเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหลังจากที่เขาได้เกษียณจากการเป็นทหารในหน่วยซีลนะคะ คนที่หกค่ะ พูดไปก็รู้จักเลยนะคะ ก็คือ สตีฟ จ็อบส์ นั่นเอง สตีฟ จ็อบส์ เป็นคนที่มี morning ritual ที่ง่ายๆมากนะคะ หรือว่า simple มากก็คือเป็นคนที่ตื่นนอนเสร็จก็จัดที่นอนอาบน้ำนะคะ แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญก็คือเขาจะมองตัวเองในกระจก ทุกเช้านะคะ แล้วก็จ้องตาตัวเอง แล้วก็ถามคำถามว่า If today was the last day of my life, would I be happy with what I am about to do today? ก็คือว่าเขาจะถามคำถามเนี่ยกับตัวเองทุกเช้านะคะ ก็คือว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะถามตัวเองว่าเขามีความสุขหรือเปล่ากับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะคะ ซึ่งถ้าคำตอบเนี่ยมันไม่หลายๆวันติดๆกันเนี่ย เขาก็บอกว่าแสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ จะเห็นได้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหกท่านเนี่ยนะคะ ระดับโลกเลยนะคะ ทั้งหกท่านเนี่ยเขาก็มี morning ritual ที่คล้ายๆกันก็คือจะต้องมีการนั่งสมาธิ มีการออกกำลังกาย มีการเขียนหรือว่า set goal ต่างๆนะคะ มีเขาเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายของชีวิตนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับ morning ritual ของเราได้นะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีและประสบความสำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมี morning ritual ที่ healthy แล้วก็เป็น morning ritual ที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ